สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Panda Tarot และ Wisdom of the Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้าย เบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครที่มีข้อมูลตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล และธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 6 7 8 9 10 11 19 9 11 21 และ 12 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Two of Cups เปิดมาด้วยพลังงานที่ดีมาก สองถ้วยเป็นพลังงานของคู่แท้ ความรักแท้ ความรักที่มีแต่ความจริงใจ ความรักที่ถูกกำหนดมาเป็นโชคชะตาของกันและกัน จะได้เคียงข้างครองคู่แต่งงานมั่นหมาย อยู่ด้วยกันไปจนวันสุดท้ายของชีวิต เป็นความรักที่โรแมนติก สุขสดชื่นหอมหวาน ถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาจะต้องมีความสุขสมหวังในเรื่องความรักความสัมพันธ์ Eight of Cups พลังงานใครคนนี้เป็นคนที่ห่างเหินห่างไกลจากคุณไป ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร โกรธกันงอนกัน บางคนก็ทะเลาะกันรุนแรง นะมีประเด็นปัญหาทำให้เสียใจ หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีประเด็นปัญหา แต่ว่าเขาเงียบนิ่งไปเฉยๆ เงียบไปดื้อๆ ปล่อยให้คุณงงในงงอยู่อย่างนั้น สถานการณ์ทุกอย่างจบสิ้นแล้ว จบสิ้นความนิ่งเงียบ จบสิ้น ความนิ่งเฉยไม่เคลื่อนไหวใดๆ เขาจะกลับมาด้วยพลังงานใหม่ ดูไพ่ใบนี้มีพลังงานของ The Sun ซ้อนอยู่ด้วย ไพ่8ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของการแยกจากห่างไกลหันหลังให้กัน แต่ดูไพ่สำรับนี้ นะพลังงานของ ไพ่8ถ้วยมีแต่ความสุข มีแต่ความสดใสร่าเริง มีแต่ความรักที่กำลังเคลื่อนสู่พลังงาน ความสุขสดชื่นหอมหวาน มีแต่ความสดใสและความโรแมนติกต่อกัน Ten of Pentacles คุณกำลังจะได้รับความสุข ความอบอุ่นหัวใจอย่างมาก ใครคนหนึ่งกำลังจะทำงานในความสัมพันธ์ ทำให้คุณมีแต่ความสุข ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขของคุณ เขาจะทำ เขาจะเต็มใจ เขาจะแสดงความรักอย่างชัดเจน แบบที่ไม่มีเงื่อนไข แบบที่ไม่มีอะไรจะต้านเขาได้แล้ว ในวันนี้ พลังงานเขาเนี่ยล้นเอ่อมากๆ จุกในหัวใจ อยากที่จะแสดงออกในรัก อยากจะบอกรัก อยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณ พะเนาพนอคุณ และพลังงานของเขาเนี่ยมั่นใจมากๆ ว่าคุณเป็นเนื้อคู่ เป็นคู่แท้ เป็นพลังงานของคู่ครองที่เขาจะต้องมี take action แล้วในเวลานี้ ถึงเวลาของคุณแล้ว ที่จะต้องเป็นฝ่ายรับสิ่งที่ดีงามต่างๆจากเขา The Sun พลังงานไพ่ดีเหลือเกิน เปิดมา4ใบในพลังงานดีทุกใบ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ความหมายดีมากที่สุดในสำรับไพ่ยิปซี ความสุขอันยิ่งใหญ่ ความสมหวัง ในทุกสิ่งที่คุณปรารถนารอคอย คุณจะได้รับ ใครคนนี้จะเข้ามาเป็นความสุข เข้ามาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณ นะ เป็นคนที่ support คุณ ในเรื่องความสุข ในเรื่องการเงิน ดูแลปกป้องคุณทุกอย่าง วันนี้เขารู้แล้วว่าคุณมีคุณค่ากับชีวิตเขาอย่างมาก เหมือนแสงสว่างที่คอยนำทางให้เขามีความสุข มีความหวัง มีความฝัน ชีวิตเขาขาดคุณไม่ได้นะ วันนี้เขารู้ค่า เขารู้คำตอบดี เขามั่นใจในตัวเองมากๆ ว่าคุณเป็นพลังงานของคู่ที่เขาต้องรักษาหวงแหน และจะต้องทำให้คุณมีความสุขพึงพอใจ เพื่อให้คุณเป็นคู่ที่จะอยู่เคียงข้างเขาไปตลอดชีวิต Nine of Cups มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขีดเขียนนำทางนำพาให้คุณกับเขา เดินทางมาถึงวันนี้ วันที่สุขสมหวังในรัก วันที่ปรับความเข้าใจ ปรับพลังงานให้สมดุลกันได้ เขาอยากเป็นเจ้าของของคุณทั้งตัวและหัวใจ มีแต่ความรักที่ดีงามมามอบให้ มีแต่ข้อเสนอดีๆนะในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง โอกาสที่ดีในชีวิตของคุณ คุณจะได้รับจากเขา เปิดไพ่มาถึงใบที่5 ไพ่ถ้วยขึ้นมามากมาย ไม่มีถ้วยไหนที่ล้มเลย ความหวังในความรักครั้งนี้ คุณกำลังจะได้รับความรักที่สุขสมหวัง นะจากคนที่เขารักคุณอย่างมาก มากที่สุด และเขาก็ไม่เคยเปิดเผยหัวใจด้วย แต่ถึงวันนี้เขาจะมามอบหัวใจมอบความรัก ไม่มีกั๊ก ไม่มีปกปิดอะไรอีกต่อไป เขาจะกระหน่ำรักคุณ จะรักคุณแบบบ้าคลั่ง รักคุณแบบไม่หยุดยั้งนะ จนคุณเนี่ยอาจจะตกใจหรือว่าจะเลี่ยนจะเอียนในความรักของเขาไปเลย แนบสอด โอ้ ดูพลังงานตัวเขาสิ ใกล้แล้ว ใกล้จะบ้าแล้ว เก็บความรักที่เป็นความลับไว้ในใจไม่ไหวแล้ว นะเนี่ย ร้องแร่แหกกระเชิง แหกปากดังเลยรักคุณ แบบนี้เลย อยากจะตะโกนให้คุณได้ยินได้ฟังเลยว่าเขารักคุณมาก นิ่งไม่ได้ อีโก้งอีโก้อะไรไม่มีแล้ว นะ วันนี้จะเข้ามาเป็นคนรักที่ดี มาแสดงออกในความรัก มาหวงแหนคุณ มาชัดเจนกับคุณ คนคนนี้นะ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์ หรือว่าก็ทำงานแต่น้อยมากๆ เหมือนไม่รู้ใจตัวเอง เหมือนยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องมาโฟกัสที่คุณ แต่วันนี้ดวงชะตาเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาแล้วที่คู่รักคู่นี้ที่คุณและเขาจะต้องสมหวังในความรักแล้ว โดยการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะมี take action จากเขา แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มากมายจริงๆ มากอย่างที่เขาไม่เคยทำไม่เคยเป็น Two of Swords ก่อนหน้านี้เขาสับสน เขาไม่แน่ใจว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นในหัวใจของเขาเป็นความรักจริงๆหรือเปล่า หรือเขาแค่หลงคุณ เขาก็คลั่งรักคุณมานานแล้วนะ แต่ว่าสะกดเก็บอารมณ์อาการเอาไว้ ก่อนหน้านี้ที่นิ่งเงียบไปเพราะว่าทบทวนหัวใจตัวเองอยู่ คุณคิดเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอยู่ แต่วันนี้ไม่สับสนสงสัยใดๆละ แล้วก็กลับมาด้วยความมั่นใจมากๆ กลับมาที่จะรักคุณแบบเปิดเผยหัวใจ คลั่งรักคุณอย่างหนักมาก Six of Swords สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหามีประเด็น สถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน ทุกกรณีจบสิ้นละ กำลังจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณกับเขาจะมีความสุขมากๆ เวลาต่อจากนี้ เวลาของดวงชะตาที่เหมาะสม เป็น timing ของคุณและเขาแล้วนะ ที่จะได้ความรักที่สุขสมหวังดังปรารถนา ที่รอคอยมานานแสนนาน ทุกการรอคอยใดจะสิ้นสุดลงแล้วจริงๆ The World เขาจะเข้ามาเป็นความสุข เขาจะทำให้คุณมีความสุข แล้วก็จะทำให้คุณรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีค่าต่อเขา คุณเป็นโลกทั้งใบ เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ของเขา มีพลังงานคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ มีพลังงานของความรักในโลกออนไลน์ คุยกันเจอกันในแอปพลิเคชันต่างๆ ในสื่อโซเชียล คนคนนี้จะไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์อย่างเดียวละ กำลังจะเดินทางมาหา มาพบเจอหน้า มาพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังมั่นคงมากๆ Three of Pentacles ความรักความสัมพันธ์นี้กำลังจะถูกพัฒนาต่อยอด กำลังจะแน่นแฟ้นผูกพันมากขึ้นไป มากขึ้นไปทุกที จนกลายเป็นคู่รักคู่แฟน คู่แต่งงาน หรือกลายเป็นครอบครัว พ่อแม่ลูก ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อ ไปต่อด้วยความมั่นคงมากๆ ใครคนนี้เขา ซ่อนความรู้สึกไม่ไหวแล้วอะนะจะมาพูดมาบอกความในใจ จะมาแสดงออกในความรู้สึกที่มีต่อคุณ มาเปิดเผยหัวใจ แล้วก็จะเข้ามาคลั่งรักคุณ Ace of Cups ใครคนนี้เขารักคุณมาก รักล้นใจ รักจนเก็บไม่ไหว รักจนจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว เขาเนี่ยอยากที่จะเข้ามาสิงคุณเลย คุณอยู่ไหนเนี่ยจะไปด้วยตามติดชีวิตคุณ นะหึงหวงเป็นห่วงหนักมาก โอ้ คุณกำลังเจอรักแท้ รักแท้ที่ไม่อาจจะต้านทานสิ่งใดได้ ในความรู้สึกนึกคิดของเขา เขาจะจู่โจมรักคุณแบบที่บ้าคลั่ง เขาจะเข้ามาเกาะติดชีวิตคุณ ไปไหนไปด้วย คุณอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่นั่นด้วย การเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ ความรักแท้คือพลังงานที่คุณจะได้รับ Justice เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ หากในอดีตเขาเคยเอาเปรียบ เขาเคยทำให้คุณเสียใจน้อยใจเรื่องใดก็ตาม เขาจะกลับมาให้ เขาจะเป็นฝ่ายให้คุณบ้าง หรือในอดีตถ้าหากเขาเคยเอาเปรียบเห็นแก่ตัวเรื่องใด เขาจะคืนกลับคุณ มากกว่าที่คุณเคยลงทุน มากกว่าที่คุณเคยให้เขา 10 เท่า 100 เท่า นะ สิ่งเนี้ยจะเป็นสิ่งที่คุณจะรับรู้ได้เลย ว่าเขารักคุณจริงๆ ตัวของเขาเสียใจนะ ในอดีตที่เคยให้คุณทำงานในความสัมพันธ์อยู่ฝ่ายเดียว ถึงเวลาและถึงเวลาที่เขาตัดสินใจแน่วแน่มากๆแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมาเปิดเผยความรู้สึก เพราะไม่อาจจะเก็บซ่อนความรักอย่างมากมาย เอาไว้ในหัวใจได้อีกแล้ว Ten of Wands เขาหนักใจเขาทุกข์ใจมากๆ ทุกวันนี้ที่เขาจะต้องทำเหมือนไม่เป็นอะไรอยู่ได้สบายดี นี่เงียบกันไปต่างคนต่างอยู่ โอ้ เขาทุกข์ เขาคิดถึง เขาทรมาน นะ 10 ไม้เท้าเนี่ย เขาไม่อาจจะอดทนแบกรับ ความรักและความรู้สึกมากมายที่ซ่อนเอาไว้ได้อีกต่อไปแล้ว Six of Cups เขาจึงจำเป็นต้องย้อนคืนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ กลับมาหาคุณ กลับมาแสดงออกในความรักที่เท่าเทียม กลับมาเปิดเผยความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รู้ นะ กลับมาคลั่งรักคุณ ใครคนนี้เป็นพลังงานคนเก่านะ อาจเป็นคนคุยเก่า แฟนเก่า และก็เป็นพลังงานของคู่รักจากอดีตชาติด้วย Three of Swords ใครคนนี้เคยทำให้คุณเสียใจเจ็บปวด เคยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มีค่า เขาไม่ได้รักคุณ ทุกอย่างเป็นภาพลวงตานะ จริงๆเขารักคุณมาก แต่เขาซ่อนและเก็บอาการเอาไว้ เขาก็เสียใจเช่นกันในวันนี้ แล้วก็ไม่อาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกที่รักคุณมากมายได้อีกต่อไป Ace of Pentacles ความรักที่หนักแน่นมั่นคง เขาอยากเป็นทองแผ่นเดียวกัน อยากแต่งงานกับคุณ เป็นครอบครัวกับคุณ อยากขอโอกาส อยากเริ่มต้นใหม่ จะทำความรักนี้ให้มั่นคงหนักแน่นชัดเจน แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาซ่อนความรู้สึกไม่ไหว จะเปิดเผยหัวใจว่าคลั่งรักคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Happy Happy โอ้คลิปวันนี้พลังงานดีมาก มีความสุข มีความสุข แม่หมอจับไพ่ขึ้นมาเนี่ย มีความสุขมากเลย พลังงานไพ่ทุกใบคือความสุขสมหวัง ความรักที่คุณรอคอย ความรักที่คุณไม่เคยรู้สึกว่าจะสมหวังได้อะทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้ว คุณกำลังจะมีความสุขมากเลยนะในความรักความสัมพันธ์กับพลังงานคู่แท้คนนี้ Round and round ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะเข้ามารักคุณ วนเวียนคลอเคลีย บอกรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า รักนะ รักนะ อย่างเงี้ย ไม่ไปไหนไม่ห่างไปไหน วนเวียนอยู่รอบตัวคุณ พลังงานที่คนนี้เมื่อเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณจะเหงา คุณจะลืมความโสดไปตลอดชีวิตเลยนะ เขาจะติดคุณมาก เขาจะรักคุณมาก เขาจะเปิดเผยความรู้สึกนึกคิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่าเขารักคุณขั้นรุนแรง ว่าเขาเนี่ยรักคุณคลั่งรักคุณหนักมาก Fork in the road ทางแยกบนถนน ถึงเวลาละ ถึงทางแยกละ จากที่เดินทางมามีแต่ความหม่นเศร้าเหงาเดียวดาย ความรักที่ทุกข์ทรมานจิตใจไม่มีความสุขสมหวัง ถึงทางแยก ทางแยกแห่งความ ทางแยกแห่งความสมหวัง ทางแยกแห่งความรักแท้คู่แท้ ที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณ เดินข้างคุณไปตลอดชีวิต Tribe ชนเผ่า เขาจริงจัง เขาจะให้คุณเป็นภรรยาเขา เป็นสามีเขา สร้างครอบครัว สืบสายวงตระกูลเนี่ยนะ ชนเผ่าก็คือขยายครอบครัว มีลูกมีเต้ากับคุณ ให้คุณมาเป็นครอบครัวใหม่ สร้างครอบครัวใหม่ไปด้วยกัน Why ทำไม คุณจะมีคำถามมากมายอ่ะ เขาเป็นอะไรมากไหมเนี่ย ทำไมบอกรักขนาดนี้ ทำไมคลั่งรักขนาดนั้น ทำไมตัวติดกันไม่ห่างกันเลย นะ ทำไมเสพติดคุณหนักมาก โอ้ คุณจะมีแต่คำถามมากมาย เต็มหัวใจ เต็มสมองคุณไปหมดเลย ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นอะไรกันแน่ เพราะความจริงนั้น ความรู้สึกรักมากมายถูกกดเก็บเอาไว้เป็นเวลานาน นะ เหมือนภูเขาไฟระเบิดอะปะทุทีนึงอะ ก็ลาวาเนี่ยทะลักทะลวงก็เหมือนความรักที่เร่าร้อนรุ่มร้อนรักเต็มหัวใจ สิ่งนี้ก็ไม่อาจต้านทานได้นะ เขาจะเข้ามาคลั่งรักคุณ Here and now ที่นี่และตอนนี้ เรื่องราวนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้ว จะเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก หลังจากที่ฟังคลิปนี้ พลังงานนี้เรื่องราวเกิดขึ้นอย่างเร็วภายใน 7 วัน นะ อย่างช้าไม่เกิน 7 เดือน คุณกับเขาเนี่ยจะก้าวคืบหน้า พัฒนาในความสัมพันธ์อย่างชัดเจนมาก ใครคนหนึ่งที่ซ่อนความรู้สึกรักเอาไว้ทนไม่ไหวอีกแล้ว จะมาระเบิดเผยหัวใจนะว่ารักคุณมาก ว่าคลั่งรักคุณ
มีพลังงานตัวเลขที่ไพ่ Oracle บอกเพิ่มเติม 26 62 25 52 13 31 8 32 และ 23
แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้มีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดว่าเป็นครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ